สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่คือไข่กระทะที่ชายหาดแหลมเจริญนะครับ วันนี้ ปั่นจักรยานตอนเช้านะครับ เพื่อ วัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อออกกำลังกายแล้วก็ไป กินไข่กระทะที่ แหลมเจริญนะครับ มันก็มีหลายเจ้านะครับที่ขายอยู่ แต่เจ้านี้ที่ผมไปกินเนี่ยเขาบอกว่าเขา ทำงานวิทยุนะครับ แล้วก็ทำอยู่ที่กรุงเทพ อันนี้ที่มาขายที่แหลมเจริญเนี่ยเป็น เป็นงานอดิเรกเขาก็มาขายเฉพาะช่วงวันหยุดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนี่ครับ ผมปั่นมาถึงผมก็จอดรถแล้วก็เขามีเก้าอี้ให้นะครับ ให้นั่งที่ชายหาดนะครับ ผมสั่งไว้สอง ถาดนะครับ ราคาเขาขายอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ต่อหนึ่งกระทะนะครับ รสรูปแบบก็ประมาณนี้นะครับ ไข่สองฟองนะครับ เดี๋ยวต้องปรุงก่อนแล้วก็ กินว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เครื่องปรุงก็มีพริกไทยมี ซอสนะครับ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเติมเครื่องปรุงนี้พริกไทยนะครับ พริกไทยก็เยอะหน่อย รสชาติจะได้นี่เผ็ด บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ชายหาดที่นี่ มีพื้นที่เดินเล่นเยอะนะครับ ที่แหลมเจริญ ถ้า ส่วนมาก คนก็จะมาพักผ่อนกันเสาร์อาทิตย์ ช่วงเช้านี้ก็คนเยอะนะครับ บาง บางทีก็ ผมปั่นจักรยานก็เห็นมีทั้งคนวิ่งทั้งจักรยาน บางทีก็มีมอเตอร์ไซค์ก็มาจากไกลๆแล้วก็มาถึงนี่ก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ของขายก็มีเยอะนะครับ มีกาแฟ มี ร้านกาแฟ มีน้ำปั่นอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ รสชาตินี้ก็โอเคนะครับ อร่อยนะครับ ใช้ได้ ถือว่าไม่ผิดหวัง อุตส่าห์ตื่นเช้าแล้วก็ปั่นมา แต่มันก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับ ก็เติม ซอสพริกเพิ่มอีกสักหน่อย เพิ่มรสชาติครับ ถามว่า วันนี้ กินไข่กระทะเสร็จเดี๋ยวปั่นต่อนะครับ ไป ต้มกาแฟ แถวหาดสุชาดาเพราะว่าคนไม่เยอะดีที่ที่นี่ก็อุตส่าห์เลือกที่นั่งที่ไม่ได้นั่งรวมกับคนอื่นนะครับ นั่งแยกออกมา ก็ ไข่สองฟองแล้วก็มีกุนเชียงกุนเชียงนี่รสชาติโอเคนะครับ กุนเชียงเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ยาวๆนะไม่เป็นลูกเต๋า ก็มีหมูบดนะครับ มีกุนเชียงมีหมูบด มีไส้กรอกนิดหน่อยนะครับเขาก็หั่นแบนๆก็กินรสชาติก็โอเคนะใช้ได้ กินไปเรื่อยๆนะครับกินไปนั่งชมบรรยากาศไปนะครับ คนรอบข้างเขาก็คุยกันก็มีเสียงเข้ามานะครับ ผมชอบรสชาติอย่างนี้นะครับก็ เคยไปกินที่หนองคายก็ ก็อร่อยอันนี้กินหลังจากกินก็หมดนะครับคราวนี้ก็ปั่นต่อนะครับ นี่หาที่แถวเนี้ยแหละครับเลย พี เอ็ม วาย มาหน่อย มาดูกันครับในรังที่ผมปั่นมาเมื่อสักครู่เนี่ยมีอะไรบ้าง มีขวดน้ำครับเนี่ยมีแก้วแก้วกระดาษนะครับ อันนี้เป็นที่บดที่บดเมล็ดกาแฟ อ่า อันนี้เป็นหม้อต้มนะครับเมื่อกี้ที่ผมวางหม้อต้มกาแฟ เดี๋ยวผมต้องหาผมจะจัดไว้เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับในในรังของผม นี่ถังไอ้กระป๋องแก๊สนะครับ ขึ้นมาแล้วครับทีละอย่าง เดี๋ยวต้องหากาแฟนี่ครับถุงกาแฟ สัมภาระข้างในเนี่ยผมก็ลองใส่ไว้สักน้ำหนักสักประมาณเจ็ดกิโลนะครับนี่น้ำครับ น้ำดื่ม อันนี้เป็นเตาแก๊สครับ เตาแก๊สเล็กๆ เดี๋ยวสักครู่เรามาดูกันว่าต้มยังไงนะครับ นี่อันนี้เป็นถุงกาแฟนะครับ กาแฟ ซื้อมาจากเชียงรายนะครับกาแฟเม็ดปางขอนนี่หม้อต้มนะครับเอาออกมา นี่ครับ อันนี้เก็บไว้ในถุงอย่างดีนะครับ เป็นเตาแก๊สที่เรา กระป๋องแก๊สใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถ จุดได้เลย เพื่อที่จะใช้ต้มกาแฟ ความจริงกว่าจะต้มได้กาแฟแก้วเดียวก็ใช้เวลานะครับ เยอะเหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็นที่บดนะครับ เอาเมล็ดกาแฟใส่ในนี้นะครับ แล้วก็หมุนหมุนหมุนบดไปเรื่อยๆ ก็ ปรับความหยาบความละเอียดของเมล็ดกาแฟนี่ครับ เมล็ดกาแฟยังหอมอยู่เลยครับ กาแฟปางขอนเนี่ยหอมดีนะครับ รสชาติใช้ได้ นี่ครับ รสชาติของการต้มนี่ก็จะดีกว่า การดิฟนะครับ ดิฟนี่มันจะจืดไป อันนี้ก็ผมก็ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรนะครับ กาแฟล้วนๆ ต้มน้ำแล้วก็กับน้ำที่เป็นไอก็พุ่งขึ้นมา ผ่านกาแฟนะครับ แต่ขั้นตอนนี้เราต้องบดนี่ก่อน บดแล้วก็หมุนนะครับ นี่ด้ามหมุนของเขา นี้ตอนแรกคือใส่เม็ดกาแฟ <laughs> ใส่ผิดที่ เลยต้องกลับ นี่ครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนพอประมาณพอที่จะใช้ต้มได้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้จุดเตานะครับ ยังหมุนตัวนี้อยู่ ก็ขอนั่งสักหน่อย เพราะว่า วันนี้ก็ปั่นมาหลายกิโลนะครับ ปั่นจาก ขนส่งระยองนะครับ ก็มาตามทางชายหาด ออกกำลังกายก็ดูแคลอรี่ก็ได้ วันนี้ก็ได้หลายนะครับ ยอดรวมตอนนี้เนี่ยประมาณพันพันหนึ่งพันกว่าแคลอรี่แล้วครับ ก็สามารถที่จะกินอะไรได้นะครับ ถ้าเรา ปั่น จักรยานหรือว่าออกกำลังกายเพื่อเอาแคลอรี่ออกมา นี่ครับ กำลังใส่ ที่บดแล้วนะครับ กาแฟที่บดเสร็จก็เอามาใส่ในหม้อต้มนะครับ แล้ว เดี๋ยวก็จะจุดเตาแก๊สแล้วก็ ตั้งไฟ นะครับ ขั้นตอนก็นะ บดต่อ ดูแล้วกาแฟยังน้อยอยู่นะครับ ก็ชมวิวกันไปด้วยนะครับ ปล่องที่เห็นมีฟันขึ้นไกลๆนั้นเป็นโรงไฟฟ้านะครับ เป็นนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ ตรงนี้เป็นชายหาด ต่อมาจาก พี เอ็ม วาย นะครับ ระหว่าง พี เอ็ม วาย กับชายหาดสุชาดานะครับ เมื่อกี้ผมก็ปั่นมาจากแหลมเจริญนะครับ อันนี้ขากลับก็ บรรยากาศความจริงมันต้องต้มตั้งแต่ก่อนไปกินไอ้ไข่กระทะนะ เพราะตอนนี้ ตอนปั่นกลับถ้ากินไข่กระทะมาด้วยเนี่ยรู้สึกมันจะร้อนๆแล้วนะครับ อากาศ มันต้องมาเช้ากว่านี้สักหน่อยนะนั่งชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็เริ่มมีคลื่นแล้วนะครับ ตอนมาช่วง สักหกโมงเนี่ย คลื่นยังไม่ค่อยมีคนยังลงหาปลาในทะเลอยู่เลย ใช้อวนหาปลา แบบประมงพื้นบ้านนะครับ หลังจาก นี่ต้มเสร็จก็เก็บอุปกรณ์บางส่วนก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ลัง นี่ ใส่ลังพลาสติกที่ผมบรรทุกมานะครับ ก็เดี๋ยวสัก สักพักนะครับ อันนี้นะลองเอามือนี่ดูว่ามันยัง แก๊สมันไม่เห็นเปลวไฟนะครับ เพราะว่ามัน เป็นแก๊สแล้วมันอยู่กลางแจ้ง เลยต้องเอามือแตะสัมผัสดูว่า ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ผมเทใส่แก้วกระดาษแล้ว เดี๋ยวก็ดื่มได้แล้วครับ นั่งดื่มแล้วก็ชมวิวไป แต่มันจะร้อนหน่อยนะครับ ต้องค่อยๆจิบ ต้มแบบนี้นี่จะร้อนกว่าไอ้เครื่อง ที่ใช้เครื่องนะครับ ที่มันออกมาจากเครื่องเนี่ยบางทีเราได้เลย คือตรงนั้นมันอุณหภูมิพอดีนะครับ แต่การต้มแบบนี้นี่อุณหภูมิจะสูง มัน เหมือนกับเดือดเป็นไอแล้วผ่านกาแฟขึ้นมาแล้วขึ้นมาข้างบน บางทีก็ต้องรอ ต้องรอให้มันเย็นสักหน่อย ไม่ใช่ต้มปุ๊บแล้วดื่มปุ๊บ เหมือนที่เรากดจากเครื่อง นี่ผมก็เก็บของบางส่วนก่อนนะครับ เก็บใส่กล่องใส่กล่อง อันนี้ก็เป็นการ ทดสอบรถวิ่งทางปั่นจักรยานปั่นแบบไกลๆด้วยนะครับ วันนี้สักประมาณ เกือบสามสิบกิโลนะครับ สามสิบกว่ากิโลไปกลับ ปั่นเลี้ยวไปเลี้ยวมาแถวนี้อีก ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามหลังจากที่ต้มกาแฟเสร็จก็ปั่นกลับบ้านนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ